สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 2 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 6 กับ 9 70 71 74 76 79 60 62 64 67 69 จับคู่ก็ 70 ก็ 69 60 ก็ 79 09 ก็ 76 เนาะ3ตัวก็ 176 760 690 679 ต่อไปสามัคคี VIP 3 ก็ 64 กับ 7 40 41 42 43 46 47 70 71 73 74 76 79 767 347 647 731 อันนี้ 7 กับ 6 มาเหมือนกันนะ ต่างกัน 3 กับ 4 0 กับ 9 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อสามัคคีวีกับลาวเฉพาะกิจเด้อวันนี้ลาวสามัคคีกับลาว VIP เด้อวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ